ตกอับขนาดนี้แล้วยังไม่เตรียมตัวอีก
เป็นอะไรมากปะเลิกตามมิวเลิกยุ่งกับมิวสักทีได้ไหม
มันอะชื่อช็อปเป็นลูกของเศรษฐีที่รวยที่สุดในแถวเนี้ย
รวยเพราะสมบัติพ่อแม่สิแต่วันๆไม่ทำมาหากิน
ชีวิตช็อปอะไม่มีทางตกอับหรอกผมเพิ่งหมดเงินเป็นแสนเลยนะพี่จะมาบ่นผมทำไมอีกเนี่ย
เงินน่ะที่เอาไปแทงบอลอะไม่เห็นเอามาให้เลย
นี่ครับ โค ห้าบาท ให้มันทำไมเนี่ยห้าบาทมันเศษตังหลังตู้เย็นของฉันเมื่อก่อนเลยนะ ให้แบบนี้ไปซื้อข้าวให้หมาให้แมวกินเถอะ
พี่แจง พี่แจงดูสิ
แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันไม่มีไงวะ
ตกอับขนาดนี้แล้วยังไม่เตรียมตัวอีกทำตัวอย่างเป็นคนรวย
โอ้
คิว คิวไหว้เขาอะคิวรู้จักเขาเหรอ
รู้จักสิพี่รู้จักดีเลยมันอะชื่อช็อปเป็นลูกของเศรษฐีที่รวยที่สุดในแถวเนี้ยพี่
น้องมิวจ้าพี่มาแล้วจ้า น้องมิวออกมาเถอะพี่อะทั้งหล่อทั้งรวย
มาอีกแล้ว
ใครแถวเนี้ยก็อยากได้พี่เป็นแฟนกันทั้งนั้นแหละมาเถอะจ้าอย่าเล่นตัวนักเลย
มาทุกวันเลย น่ารำคาญ
เร็วๆออกมาเถอะพี่จะไปพาไปกินอาหารบุฟเฟ่อร่อยๆมา มิว เอ๊ะไปไหนเนี่ยพี่รู้นะว่าอยู่ข้างในออกมาเถอะ ร้อนแล้วเนี่ย ถ้าไม่มาวันนี้พรุ่งนี้พี่มาหาใหม่นะจ๊ะรอพี่ด้วยนะ
มิว มิว
โอ้ยคิว เข้าบ้านมาเร็วเร็วเดี๋ยวไอ้ช็อปเห็นเข้ามาเข้ามา มีอะไร
นี่มิวทำไมแกถึงไม่ชอบช็อปอะทั้งหล่อทั้งรวยเป็นฉันนะฉันเอาเป็นแฟนไปนานละ
รวยเพราะสมบัติพ่อแม่สิแต่วันๆไม่ทำมาหากินเงินที่มีอยู่อ่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วฉันน่ะไม่เอาตัวเข้าไปยุ่งด้วยหรอกแล้วอีกอย่างนะฉันชอบผู้ชายทำมาหากินมากกว่าถึงจะไม่รวยก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่หรอกมั้งเงินที่คุณช็อปมีอ่ะก็กินได้ทั้งชาติแล้ว
ก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกัน ว่าแต่ แกมาทำไมเนี่ย
ฉันมีเรื่องจะเมา
จริงเหรอ
จริง
ไปเข้าบ้านกันดีกว่า
ไปไปไป
มันมิวนี่ว่า เอาอะไรดี
เอาอันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ใส่ถุงคิดเงินเลยนะคะ
โอเค ได้เลยได้เลย ซื้ออะไรจ้าน้องมิวคนสวย
อะไรอ่ะ
เท่าไหร่ครับพ่อค้าเดี๋ยวผมจ่ายเอง
งั้นหนูไม่เอาแล้วค่ะขอโทษนะคะ
แหมเล่นตัวก็ไม่บอก
เดี๋ยวเอาอันนี้ถุงนึงค่ะ แล้วก็อันนี้ถุงนึงค่ะ
เอาอีกถุงไหมจ้าน้องมิ้วเส้นจะได้ยาวพอมัดใจเราสองคนไง
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เดี๋ยวสแกนจ่ายค่ะ
อ๋อไม่ต้อง ผมจ่ายเงินสดให้
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจ่ายเอง เท่าไหร่คะ
ไม่ต้องครับแต่ผมให้อีกร้อยนึงเลย
ก็บอกว่าไม่ต้องไง เลิกมายุ่งสักทีได้ปะ ไม่เอาแล้วค่ะ
ทำไมเล่นตัวแบบนี้วะ มิว จะไปไหนให้ช็อปไปส่งไหม มิว
ช็อปเป็นอะไรมากปะเลิกตามมิวเลิกยุ่งกับมิวสักทีได้ไหมมิวรำคาญ
มิวชีวิตเนี้ยมิวจะได้เจอผู้ชายดีๆแบบช็อปอีกป่ะอย่างมากอ่ะก็เป็นได้แค่แฟนพนักงานออฟฟิศตอกต่อยเท่านั้นแหละ
ต๊อกต่อยเหรอ อย่างน้อยพนักงานออฟฟิศอ่ะเขาก็ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงชีพด้วยตัวเองนะ ไม่เหมือนช็อปหรอกที่วันๆเอาแต่เกาะพ่อแม่กิน
มิว ชีวิตช็อปอะไม่มีทางตกอับหรอก ถ้ามิวไม่มาเป็นแฟนช็อปนะช็อปก็อยากรู้จริงๆว่าอนาคตอะชีวิตมิวจะเป็นยังไง
อามคะ ทางนี้ค่ะ
โอ้โห
ไปกันเถอะ
นอกจากหน้าจืดแล้วยังตาต่ำอีก คนดีๆมีไม่เลือกไปเลือกไอ้กุยข้างถนนแบบนั้นเนี่ยนะ ตาต่ำสิ้นดี โอ้โหเก้าสิบนาทีนี่มึงเป่าหมดเวลาเลยเหรอไม่ต่อเวลาหน่อยวะ แล้วกรรมการมันตาถั่วหรือไงเนี่ยลูกเมื่อกี้ไม่ได้จุดโทษเลยนะล้ำหน้าก็ไม่ได้ โอ้ย แสนชั้นโอ้ย
นี่ช็อปรอบเนี้ยไหนก็บอกว่ามันจะได้ไงแล้วมันได้ไหมนี่ทองของฉันก็ขายไปแล้วเงินในบัญชีของฉันก็หมดแบบเนี้ยแกจะเอาที่ไหนมาคืนฉัน
พี่ผมเพิ่งกดเงินเป็นแสนเลยนะพี่จะมาบ่นผมทำไมอีกเนี่ย
ไม่ได้อะไรฉันก็ไม่รู้อ่ะแกต้องหาเงินทั้งหมดมาคืนฉันเนี่ยคอฉันโล่งหมดแล้วเนี่ยทองก็ไม่มีเงินก็ไม่มีเล่นแต่แม่งการพนันเนี่ย
โอ้ย ฟังเลยเว้ยรำคาญ
ไอ้ช็อปไอ้ช็อปโอ้โหไอ้น้องเวรไอ้ผีการพนัน เฮ้ย
ไอ้ช็อปอยู่ไหนวะโผล่หัวออกมาหน่อยดิ เงินน่ะที่เอาไปแทงบอลน่ะไม่เห็นเอามาให้เลย ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นหัวนะ มึงตายแน่
เฮ้ยจ๋าไปไหนอะ
ฉันก็จะออกไปจากบ้านหลังนี้ไงช็อปเจ้าหนี้เนี่ยมาทวงเช้าเย็นเช้าเย็นแบบเนี้ยคงอยู่ได้หรอกนะแล้วอีกหน่อยรถก็ต้องโดนยึดบ้านหลังนี้ก็ต้องโดนยึดแกเชิญอยู่ไปคนเดียวเลย
เฮ้ยพี่จ๋าแล้วผมต้องทำยังไงอะพี่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ไม่กล้าออกไปซื้อข้าวนอกบ้านแล้วเนี่ย บ้านก็โดนยึด รถก็ไม่มี ต้องไปทำมาหากินอะไรวะเนี่ย เอ้ยขวดพวกนี้ก็เป็นเงินทั้งนั้น ร้อนมากเลยอะ นี่ได้อะไรมามั่งเนี่ย
เอาไปสิ ฉันให้
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละพี่แจง
อ๋อ พี่เข้าใจแล้วคิว แหม ยังไม่เจียมตัวเนาะ ยังคงคิดว่าตัวเองรวยมั้ง
อืม
คนหนอคน
ไปเถอะพี่
ขอตั้งหน่อยครับ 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 เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องตกใจหรอกช็อป เงินก้อนเนี้ยมิวให้ด้วยความหวังดี หวังว่าช็อปอ่ะจะเลิกทำตัวแบบเดิม แล้วก็เอาเงินที่มิวให้เนี่ยไปตั้งตัวนะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นขอทานแบบนี้อีก
ช็อปต้องขอบคุณมิวกับอามากๆเลยนะช็อปช็อปก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยอ่ะ ช็อปสัญญานะว่าต่อไปเนี้ยช็อปจะไม่เป็นคนจมไม่ลงอีกต่อไป แล้วช็อปก็สัญญาว่าจะใช้เงินก้อนเนี้ยอย่างคุ้มค่านำไปประกอบอาชีพอย่างสุจริต ขอบคุณมิวกับอามากๆนะ
ไปไปกันเถอะ